ไลฟ์สดด้วยเหรอ
สวัสดีคนเลยนะครับ
ไลฟ์สดด้วย อุ้ยอันนี้
โอ้ มีหยังกินเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวป้อนข้าวน้ำมุกตาก่อนกันนะ
โอ้
อาบน้ำสระผม
กินข้าว
ว่าจะเข้าไปเรียนน้ำยุบป้อนข้าวน้ำมุกตาก่อนดีกว่า
มา
ถึงมาก่อน ที่ร้านมาซื้อผักที่ไรร้านปิดทุกที
เออร้านปิด
เขาจะออกงานแต่ง
โอ้แม่นเออแม่นอยู่ร้านแต่ง
มาก็ตูม ก็ปิดตั้ง2
อืม
วันน่ะ
เอ้า ไปแล้วที่นี่มาถึงก็ไปแล้ว แล้วเปลี่ยนบรรยากาศ ไปแล้ว
พ่อพาปนัดไปซื้อผัก
ไปซื้อผัก
ค่ะพ่อพาปนัดไปซื้อผัก นั่งรอก่อน
กินอะไรเว้นน่ะเอ้ย
น้องมุกตาพ่อกินข้าวตะเว้นไหม ก็เลยเป็นอย่างซี่พาลูกกินข้าวก็กินน้ำกันเห็นไหม
อ๋อ อืม
อ่ะ
กินอะไรก็แล้วคำมันเอ้ยเนาะ
เมียนอยู่นี่มันคำแล้วมันมืดตัว
อืม
เอาตัวนี้วะ ว่าอยู่ว่าต้องมาหา
อืม
คือแบบ
อ๋อเราอยากมาซื้อผัก
อ๋อ
อืม
ที่ยังกิน
ตอนแรกว่ามาซื้อตำบักหุ่งกินเลย
มันที่ยังกินมัน
แต่เขาบ่ได้ขายแล้วอันบ่
ฮะ
ตำบักหุ่งไม่ขายเบื่อมื้อนี้
ขาย
บ่บางเที่ยงเฮ็ดแล้วบ่ตำก่อนเลยไอ้นั่น
ยังขายอยู่ ยังขายอยู่
บ่ได้ซื้อ
อันนี้ก็เสื้อเป็นบางเทื่อบางเทื่อกะ
อืม
บางเทื่อกะตำเอง มื้อนี้สิตำเอง
อืม มื้อไปจักโมงมื้อนี้จัก9 โมงเนาะ
อ่า
หรือ8 โมงครึ่ง
9 โมงซะ
9 โมงก็ได้ฮะ
เพราะว่าเพื่อส่งน้องตากับ2 โมงครึ่ง
8 โมง8 โมงครึ่ง
เอาไปแต่เช้าหลายก็มีอยู่ผู้เดียวสองคนหนึ่ง
อืม
อีตนลูก
อืม
อ่า
โอ้กินข้าว
กินข้าว บอล
อืม
แม่กระเป๋ายังหนึ่ง อืม
บรรยากาศโอ้ย ผ้ายังห้อยอยู่นะเอื้อยผ้าอันนั้นนะ
ไหนอันนี้โอ้ยดี
เออตกแต่งบ่หรือหยัง
<laughs> ตกแต่ง
อ๋อ
มันลมมันแห้งมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ๋อเราตกแต่ง
บอกว่าเอาออกอยู่
อืม
พาเขามาเพิ่นแหลมมาแต่บ้าน หายาย
อืม
อร่อยไหมลูก
อืมกินได้หลายยังไง
จะเป็นสาวไว้ๆเถอะ
อืม นะ
เมื่อกี้นี่ก็มาตลาดนั้นลุงพลล่ะ
บ่
ไปซื้อพวกนี้ล่ะ
อืม
นี่มีกับข้าวกินเนี่ย เพิ่นหยุด2 วัน
อืม จะเปลี่ยนน้อง
2 ขวบ
มา
11 เดือน
โอ้
ค่ะ นั่งเกิดเดือนกุมภา
อืม
พันธ์ ก็จะ3 ขวบแล้ว
อืม
ไอ้ลูก กินช้าๆก็ได้มันต้องรีบถ้ารีบมันจะติดคอแล้วมันก็จะสำลักเด้อ
อืม
มึงตากินข้าวผ้ากินข้าวตะเวนเนี่ย
ตะเวน แต่แดดอยู่นี่ก็ห่มดีนะ
พาไปหากินพ่อพี่นั่นบ่ได้ดอก
แต่ว่าตอนบ่ายๆอยู่นี่นะเนาะ
เย็น
เย็น ทุกคนเป็นแดดเด้
เย็น
รับแดดเต็มๆเลยพุ่นนะ
อยู่นะ
ต้องลี้แดดเด้
ที่นี่เย็น ลมพัดแบบเย็นเลย ถ้าว่าอยู่พุ่นหนาว อยู่พี้แฮ่งหนาวสั่น
หมอ
ลมมันมาทางพี้ทางภูเลย
หมอ บรรยากาศ โอ้ คนน่าสมัยแล้ว มันเป็นคนที่แบบจัดเฮ็ดสะอาดเนาะ บ้านปัดกวาด
บ่ได้เนี่ย มันมีลูกน้อยเนาะ โอ๊ย ดูนะพี่อาสิ
ก็เป็นบรรยากาศดีมากทุกคน
มาตดใส่
มา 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 แต่อร่อยไหม
โอ้ย
อ้าว ไม่อร่อย
ผสมก็หน้าตา
กินได้หลายตี
เนาะ ตาเนาะ
มา มา
กินไปกินกิน วันนี้กินข้าวกับไก่ ไม่ได้กินกับไข่
เรามาซื้อผัก เราเยอะเอาผักผิดยังมือโมโหเลย กับข้าวแลง
ย่านนะ พี่จะกินแดง
เอ้ย รถมอเตอร์ไซค์บ่ได้นะ รถอันนั้นน่ะ
โอ้ย รถอันดีๆ ตัวน่ะ รถแม่
เอาไว้พุ่นนะ เอามาเลยนะ
เอามาแต่บ้าน
ขับมาบ่นะ
บ่ อันพอพี่ใหญ่เอามาส่ง
โอ้
เอามาขี่ มันเป็นคอนเทนต์เด้ รถจริงๆ เนี่ย รถครอบครัว
บ่
เออ จนแบบว่ามันน็อกแบบขี่บ่ได้แล้วบัดนี้
เฮ็ดงานบ่ได้
เอฟซีคุณแม่เขาก็เลยซื้อให้ คันที่ขี่คู่มื้อนี่แหละ
โอ้ ซื้อสดบ่เอื้อยคันนั้นนะ
อ่ะ สด
โอ้ ผู้ใดซื้อให้เอื้อย
คุณแม่สมบัติ
แม่สมบัติโอ้
จ้า เอฟซีจากสิงคโปร์
โอ้
ไปใส่ก็ไปยากๆ นะ เพิ่นก็สิเบิ่งยาก มา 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 จะกินตรงนี้ใช่ไหม ไม่เอา เอากระบองตรงนี้
ลูกน้องอ่ะ เฝ้ามานะ
อันนี้ตาบ นี่ข้าวเหนียว
ห่วย
เลี้ยงง่ายไอ้พวกเนี้ย
ใครอยู่ แต่เลี้ยงหมาผัด หมาผัดบ่เห่าบ่หยังเด้
เออ เลี้ยงจะไม่เห่า อย่าจับ อย่าจับ กินข้าวอยู่ แขกมากกันเลี้ยงบางแขกซื้อกันเนาะต่อ
นอนแบบเมินเลย
ดีแล้วนะ
อร่อยไหมน้องมุดา
อร่อยไหมคะ
เนี่ยบ่แซ่บว่ะ
บ่แซ่บมากินเอา กินเอา
เออ
มันปีกนึงเรา
ไม่อร่อยใช่ไหมน้องมุดา อ้าว ใส่ว่าอร่อย
โอ้ย สระผมเอามาตรงนี้ กินหลายแท้ ตาย
กินได้หลายไง
กินช้าๆ ลูก กินช้าๆ มันจะอ้วก
เคี้ยวก่อนเด้อ หย่ำก่อน
มันกิน มันกินข้าวมาเคี่ยวเนาะ
ลูกน้องเฝ้านะ สวัสดีคนเลยนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศ
บรรยากาศบ้านดีๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
เอ้า เราไปซื้อผักอยู่ไสไกลบ่เอ่ยร้าน
อันหน้าวัด
โอ้ โอ้ ร้านนั้นน่ะนะ
แม่น ร้านเดียว
ร้านที่ขายตำบักหุ่งตอนเช้าๆนะ ขายพวกปิ้งหมูปิ้งหยังน่ะบ่
แม่น นั่นล่ะ
อ๋อ
แต่กะแบบตอนแลงกะมีอยู่ แต่ก็บ่หลาย
อ๋อ
แต่ว่าร้านนี้อ่ะ เพิ่นจะไปทุกวัน แต่เพิ่นปิดร้าน 2 วัน งานแต่ง
นี่ เนาะ
งานแต่งญาติเพิ่นหั่นเนี่ย
แต่งเมื่อวานเนี่ยบ่เอ่ย
แม่น แต่งเมื่อวานเนี่ย
อีนกก็มาพี้ตัวเมื่อวานนี่
แม่น เห็นเบิด
มา
พี่น้องอยู่เบิดบ้านเนาะ
อร่อยไหม กินเยอะๆนะ
เยอะเลย
ตำบักหุ่งบ่เอ่ย คือเห็นตำบักหุ่งเหรอ
นี่แล้ว
โอ้ ป้อนให้ก่อน หรือว่า
ป้อนน้องมุกตาก่อน
แล้วค่อยตำบักหุ่งทีหลัง ห่วย เอ้ย บ่กินอิ่มก่อนบ่
กับเวลาพ่อกับแม่อยากจั่งตำสิแหม
อ๋อ
ก็คือเฮาให้ลูกเฮากินก่อนสิแหม ถ้าน้องอยากก็ต้องให้น้องกินก่อนเด้
แล้วก็นอน
เด็กน้อยมันถ่าบ่ได้เด้ น้องมันจะสิหลับก่อน ปวดอ่ะ
โอ้
ตุบเอือกตุบเอือกเถอะ
แซ่บคัก
อ่ะ
มากินไก่ กินไก่ไงแล้วเลย
กินไก่ กินไข่ อร่อยไหม โอ้ย ไม่อร่อย แต่กินหมดหนึ่งปีกแล้ว แม่เป่าให้
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นกินข้าวนะครับ แวะมาทักทายมาเล่นด้วยนะครับทุกคน
นี่มันเป็นแบบกับชาวบ้านเนาะ มันสิเป็นจังซี่แหละ
โอเคทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ